สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 มาฝากกันค่ะ ซึ่งจะมีขึ้นหรือเปล่า จะมีเมื่อไหร่นั้นก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ซึ่งได้ปิดการลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่วันนี้นะคะ 1 พฤศจิกายน ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกประมาณ 100,000 สิทธิ์ แล้วก็เต็มอย่างรวดเร็วไปเลยในตอนเช้านะคะ ก็มีหลายๆคนที่ลงทะเบียนไม่ทันอีกเช่นเคย ก็เลยสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าจะมีโอกาสเปิดคนละครึ่งเฟส 4 ไหมนะคะ ซึ่งข่าวนี้นายก็ได้นำมาจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ที่ได้แจ้งข่าวสารว่า วันนี้แอปเป๋าตังมีเงินเข้าแล้ว 1,500 บาท นายกปลื้มประชาชนตอบรับเก็บตกคนละครึ่งหลังเปิดลงทะเบียนเพิ่ม 1.1 แสนสิทธิ์ เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เต็ม 28 ล้านสิทธิ์แล้ว เตรียมพิจารณาเปิดเฟส 4 ต้นปี 65 หวังกระตุ้นเศรษฐกิจ นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่า หลังจากที่วันนี้ 1 พฤศจิกายน 64 กระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเพื่อเก็บตกผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จที่ผ่านมาจาก 28 ล้านสิทธิ์ มีจำนวนทั้งสิ้น 119,974 สิทธิ์นั้น ทราบว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่เปิดให้สามารถลงทะเบียนได้ตอนนี้สิทธิ์เต็มครบจำนวนแล้ว โดยผู้ที่ลงทะเบียนในรอบนี้จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทั้งสิ้น 4,500 บาทต่อคน ส่วนผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 อยู่แล้วจะได้รับวงเงินเพิ่มอีก 1,500 บาทต่อคนโดยอัตโนมัติ และสามารถใช้จ่ายในโครงการได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 โครงการคนละครึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ครองใจประชาชนมากที่สุด เพราะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้ ช่วยประคับประคองการบริโภคทำให้ประชาชนมีการวางแผนการใช้จ่ายดีขึ้น ได้รับการตอบรับที่ดี พิสูจน์ได้ว่าประชาชนมีการนำเงินออกมาใช้จ่ายช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ประชาชนร้านค้าได้ประโยชน์ร่วมกัน นั่นแสดงถึงความสำเร็จของมาตรการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพยายามดำเนินการเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และความเหมาะสมของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ในช่วงต้นปี 65 ต้องดูสถานการณ์อีกที โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหม มีนโยบายแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวคู่ขนานไปกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 เน้นความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างแน่นอน อันนี้คือนายธนกรนะคะ แจ้งออกมาก็คือเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับใครก็ตามที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ไม่ทัน ตอนนี้ก็คือปิดแล้วนะคะ ไม่สามารถลงทะเบียนได้แล้วก็มารอลุ้นกันดูอีกครั้งหนึ่งว่าต้นปี 65 จะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 4 หรือเปล่า ถ้ามีความคืบหน้าตรงนี้นะคะ ข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ